สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนการใช้ Program นะครับของตัว Schneider นะครับ พี แอล ซี นะครับก็คือตัว Program ซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้ก็คือเป็นตัว EcoStruxure นะครับ Machine Expert นะครับเป็นตัว Basic เนาะนะครับทีนี้เวลาเราใช้งานนะครับในส่วนของตัว Program เนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้ง Program เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับใน LAB ของอาจารย์เนี่ยนะครับอาจารย์ก็ทำการ activate นะครับในส่วนของตัว Program นะครับเพื่อให้ใช้งานนะครับทีนี้ถ้าเราจะเริ่มใช้นะครับอันดับแรกเนี่ยพอเราทำการเปิดตัว Program ขึ้นมานะครับเราก็จะนะครับเห็นก็คือลักษณะของตัว Program นะครับตามในคลิปของอาจารย์นะอาจารย์ก็จะทำการคลิกนะครับในส่วนของนะครับเมนูนะครับ inactive นะครับจากนั้นอาจารย์ก็จะไปนะครับคลิกในส่วนของตัว config นะครับ config เราก็นะครับตอบก็คือคลิกที่ปุ่ม yes นะครับตกลงนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะทำการก็คือเลือกนะครับรุ่นของตัว controller นะครับเราใช้ก็คือเป็นรุ่น ที เอ็ม สองสองหนึ่งนะครับ ซี สอง สี่ อาร์ นะครับก็คือทางด้านขวามือนะครับถ้านักศึกษาเห็นนะครับเห็นว่าเราก็จะทำการคลิกนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะลากนะครับเอาไปวางนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับก็คือเราก็จะทำการก็คือคลิกนะครับตกลงนะครับเราเลือกรุ่นมาแล้วนะครับเลือกรุ่นมาแล้วก็คือเป็น ที เอ็ม สองสองหนึ่ง ซี สอง สี่ อาร์ นะครับก็จะเป็นตัว controller นะครับที่ที่เราจะใช้งานใน LAB นี้นะครับจากนั้นจะเห็นว่าตัว Program เนี่ยนะครับก็จะทำการ display นะครับรุ่นของตัว controller นะครับที่ที่เราใช้งานนะครับที่ที่เราลากมาวางนะครับก็สามารถดูก็คือทางด้านล่างเห็นไหมฮะจะเขียนว่าเป็น device นะครับ information นะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็จะต้องเป็นนะครับรุ่นของเรานะครับที่เราใช้งานนะครับรุ่นที่เราใช้เนี่ยนะครับ ที เอ็ม สองสองหนึ่งนะครับ ซี สอง สี่ อาร์ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะมีสิบสี่ดิจิตอลนะครับในส่วนของ input นะนะครับแล้วก็จะมีสิบ relay นะครับก็คือในส่วนของ output นะครับ ก็ สอง แอมป์นะครับก็จะมีส่วนของตัว analog in เนี่ยนะครับมีสองนะครับสอง input นะครับหนึ่งนะครับ serial นะครับ line port นะครับส่วนไฟที่ใช้นะครับตัวนี้ก็คือตั้งแต่ก็คือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับเป็น เอ ซี นะนะครับก็คือในส่วนของไฟที่จ่ายเลี้ยงให้กับตัว controller นะครับ ทีนี้ พอเรา ทำการเลือก นะครับ ตัว controller เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้ก็คืออยู่ในส่วนของตัว config นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของตัว programming นะครับให้นักศึกษาคลิกนะครับไปในส่วนของตัว Program นะครับ programming เนี่ย ที่จริงเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำการเขียนนะครับก็คือในรูปแบบก็คือในส่วนของตัว ladder นะครับได้เลยนะครับถ้าเกิดเราเรียนพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับการ ใช้ตัว ladder เนี่ยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนได้ นะครับเพราะนั้นในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเขียน ladder นะครับที่เราจะประยุกต์ใช้กับตัว Schneider นะครับในส่วนของเป็น Schneider Electric นะครับโดยที่เราจะใช้ตัว Program ซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือเป็น EcoStruxure นะครับ Machine Expert นะครับ เราก็นะครับเดี๋ยวอาจารย์ทำการ ขยายนะครับซูมขึ้นมานิดนึงนะครับ คงจะเริ่มจากตัว basic ก่อนนะนะครับอาจารย์คงจะแนะนำเกี่ยวกับตัว Program นะครับสมมุติอาจารย์จะทำการ สร้างตัว contact นะครับ contact นะครับเห็นว่ามันจะมีคีย์ลัดอยู่นะครับสมมุติอาจารย์เลือกใช้ตัว contact นะครับ เอฟ สี่ นะครับอาจารย์ก็คลิกนะครับแล้วก็เราก็นำเมาส์เนี่ยนะครับเอามานะครับวางลงไปนะครับในส่วนของตัวนะครับ ที่เราจะวางส่วนของตัว ladder นะครับวางลงไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับอาจารย์เลือกเป็นก็คือเป็นอันนี้เป็นอะไรครับ เป็นอ่า contact นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะมี เอ็น ซี กับ เอ็น โอ ถูกไหมฮะที่นักศึกษาเรียนมานะครับอาจารย์ก็เลือกเป็นนะครับ contact นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเอามาวางนะครับจากนั้นอาจารย์จะ ลองใช้ก็คือในส่วนของ output เนาะที่เป็น coil นะครับที่จริงมันมีคีย์ลัดเห็นไหมฮะ Control บวก เอฟ เก้า นะครับเราสามารถใช้คีย์ลัดได้นะครับวางลงไป นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว contact นะครับ ที่เราใช้งานนะครับก็คือเป็น เอฟ สี่ นะครับเป็นนะฮะ negative ที่เป็นแบบ contact นะก็คือ shift เอฟ สี่ นะครับวางลงไปนะสมมุติอาจารย์นะเลือกอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะนะวางนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ทำการก็คือ draw นะครับ draw line นะครับก็คือทำการเชื่อมต่อนะครับเราสามารถก็คือใช้นะครับ ก็คือเมนูนะครับตัวนี้เลยนะครับที่เป็น line นะครับแล้วก็คลิกนะครับแล้วก็ลากนะครับขึ้นไปนะสมมติอันนี้อาจารย์จะใช้ลักษณะพื้นฐานนะก็คือคอนเซปต์ก็คือมีสวิตช์นะครับสองตัวนะครับเป็น เอ็น ซี กับ เอ็น โอ นะครับมี โหลดนะหรือว่าจะเป็นหลอดไฟก็ได้นะครับ output นะที่เราจะทำการ display นะครับลักษณะคือการ self hold นะครับถ้าเรากดที่สวิตช์ตัวนี้นะสมมุติเราให้ตัวสวิตช์ตัวนี้เป็น start นะครับสวิตช์ตัวนี้อาจารย์จะให้เป็น stop นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากด start นะครับแล้วมันก็จะนะครับทำให้โหลดหรือว่าตัว lamp หรือว่าหลอดไฟเนี่ยตัวนี้นะคือติดขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะมาล็อกนะครับ self hold ตรงนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะทำการปิดนะหรือว่า stop หรือว่าปิดระบบไฟแล้วก็มากดที่สวิตช์แบบ stop ตัวนี้นะครับทีนี้ถ้าเราจะใช้เนี่ยนะครับเราคงจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะทันทีแต่แต่เบื้องต้นก็คือเห็นว่าเราสามารถที่จะวางตัวนะอุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับพวกตัวที่เราเอามาใช้งานก็คือพวก contact ต่างๆนะเราวางไปแล้ว เราก็ต้องทำการกำหนดนะ address นะให้กับตัว Program ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะกำหนด address นะตอนนี้จะเห็นว่าตัวเมาส์ของอาจารย์เนี่ยนะครับมันยังอยู่ที่ฟังก์ชันก็คือที่เราเลือกก็คือเป็น draw line อยู่เนาะเราก็จะทำการคลิกนะครับมาที่ที่ส่วนของตัว selection mode นะครับส่วนใหญ่เนี่ยทุก Program เนี่ยนะครับก็จะต้องคลิกกลับมาที่ตัวนะครับ arrow ลูกศรนะที่เราเรียกเป็น selection mode เนี่ยเสมอนะครับอย่าลืมนะครับคลิกนะครับจากนั้นอาจารย์จะทำการกำหนดนะครับก็คือในส่วนของตัว address นะครับตัวนี้ก่อนนะนะครับตัวแรกก่อนนะครับอาจารย์จะกำหนดนะเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นในส่วนนี้อาจารย์จะใช้ก็คือเป็น i นะครับตัวนี้นะฮะก็คือ i คือ input นะอาจารย์จะทำการสั่งออกนะครับก็คือ input เนี่ยอาจารย์จะใช้ที่ input นะครับศูนย์นะครับใส่เข้าไปนะครับ i ศูนย์นะครับ dot ศูนย์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยตรงคอมเมนต์เนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะใส่ตัวนี้นะครับอาจารย์จะใส่เป็นสวิตช์นะครับเขียนว่าเป็น start แล้วกันนะครับ start นะครับนะครับ start นะครับก็เราจะบอกว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นสวิตช์ start นะครับ input ใช้ input ศูนย์นะครับถัดมาก็คือตัวนี้นะครับอาจารย์จะใช้ก็คือ address นะครับก็คือเป็น input นะครับเป็นสวิตช์นะอาจารย์ไปใช้เป็นนะครับ input นะครับก็คือหนึ่งนะครับ comment ตัวนี้อาจารย์ใช้เป็น stop ละกันนะครับ stop นะครับถัดมาก็คือในส่วนของ output นะครับ output นะครับ address อาจารย์ใช้เป็นก็คือเป็นฟังก์ชันของ Schneider เนี่ยจะใช้เป็นตัว Q นะครับอาจารย์ส่งออกไปที่ Q นะครับ คิว ศูนย์ นะครับก็คือนะครับนี่คือ output นะครับอาจารย์ตั้งชื่อว่าเป็น lamp แล้วกันนะครับ LAMP นะ LAMP นะจากนั้นเนี่ยตัว ส่วนของนะตัวนี้นะอาจารย์ใช้เป็น Q เหมือนกันนะแต่พออาจารย์เลือกใช้เนี่ยนะอาจารย์ต้องการใช้นะวิธีการคือการ self hold เนาะนะกด start นะ on นะ lamp ติดนะก็จะมานะ on ก็คือในส่วนของตัวนะ ตัว นะครับ contact ในส่วนนี้ด้วยนะก็จะ on ด้วยก็จะล็อกนะแต่ถ้าเกิดอยาก off ก็คือก็มากดส่วนของ stop นะเพราะฉะนั้นในส่วนของการเขียนตัว ladder เนี่ยนะครับในส่วนนี้นะที่จริงคงไม่มีปัญหานะนะครับก็ถ้าเราเลือก input output นะหรือจะมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะแต่เบื้องต้นก็คือเราน่าจะนะรู้ว่าวิธีการใช้งานนะ การกำหนดนะ address การกำหนดนะหรือว่าจะใส่ในส่วนของตัว comment เข้าไปว่าให้รู้ว่าฟังก์ชันนี้นะปุ่มนี้นะครับหรือว่า output ตรงนี้เนี่ยนะมันคือนะอะไรนะเราจะได้เข้าใจในส่วนของ Program มากยิ่งขึ้นนะสมมุตินะถ้าเกิดเราทำการเขียนตัว ladder เนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย step ถัดไปนะครับเราก็นะสามารถที่จะลอง test ก็คือทำการ compile นะ Program ก่อนนะ compile นะผ่านไหมนะ work ไหมนะติด error อะไรไหมนะตอนนี้นะ compile เรียบร้อยแล้วนะเห็นว่าก็จะขึ้นเป็น no error นะครับ นะจากนั้นถามว่าถ้าเกิดเราจะใช้งานต่อนะครับก็คือ step ถัดไปคือเขียน Program เสร็จนะ compile เสร็จทุกอย่างเสร็จ work นะครับเราจะทำการ Program เข้าไปที่ตัว controller นะครับของนะครับ พี แอล ซี นะครับทำยังไงนะครับเราก็จะมาที่ตัวนะครับ commission ตัวนี้นะครับ คลิก พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือทางด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นว่าส่วนของ COM port นะครับณตอนนี้นะครับจะเห็นว่า มันจะมี COM port นะครับขึ้นมาคือมี COM หนึ่งกับ COM สองนะครับแต่ตัว Schneider ที่เราใช้เนี่ยนะครับเราเชื่อมต่อผ่านก็คือเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะทำการเสียบนะครับสายนะครับ ยู เอส บี นะครับเข้าไป นะครับแต่พออาจารย์เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่นักศึกษาเห็นจะเห็นว่ามันก็จะขึ้นนะครับ COM port ขึ้นมาเลยนะครับเป็นรุ่นของมันเลยนะครับก็คือเป็น เอ็ม สองสองหนึ่ง นะครับวงเล็บก็คือเป็น ยู เอส บี นะครับแสดงว่าตอนนี้ มันมี COM port นะครับที่ใช้ในการติดต่อกับตัว controller นะครับรุ่นนี้แล้ว นะครับที่จริงเนี่ยในส่วนของตัว controller เนี่ยนะครับเราต้องติดตั้งตัว driver นะครับเพื่อที่จะให้มันมองเห็นนะครับ ตัวอุปกรณ์นะฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับอย่างเช่นในที่นี้อาจารย์ติดตั้งไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเลือกนะครับก็คือเป็น COM port ก็คือรุ่นของมันเลยนะครับจากนั้นเราจะทำการกดนะปุ่มนะในส่วนของ login นะอาจารย์กดปุ่ม login นะครับ login เสร็จนะครับมันก็จะทำการทำไมฮะ เข้าสู่นะครับในโหมดนะครับว่าเอ๊ะเราต้องการที่จะทำการ Program นะครับ แล้วก็ทำการ start controller ไหมนะครับถ้าเราอยากจะ start controller นะครับเราก็สามารถที่จะสั่งนะครับ start นะครับได้เลยนะครับคลิก นะครับตอนนี้ตัว controller นะครับก็จะทำงานนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยขั้นตอนในส่วนของการ Program เนี่ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของ นะครับเมนูตรงนี้นะครับที่จริงตอนนี้อาจารย์ Program ไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็น พี ซี to controller ก็คือหมายความว่าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับตัว Program เนี่ยนะครับเข้าไปที่ตัวนะครับ controller นะครับกับเมนูที่ สอง ข้างล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็น controller นะครับ to พี ซี ก็คืออัปโหลดนะครับก็คือดึงตัว Program นะครับที่อยู่ใน controller เนี่ยนะครับเข้ามาที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับก็สามารถทำได้นะเพราะฉะนั้นในที่นี้นะเห็นว่าอาจารย์ทำการสั่ง นะครับ start controller ไปแล้ว ก็คืออัพตัว Program นะเข้าไปที่ ตัว ฮาร์ดแวร์ก็คือตัวตัวเครื่องแล้วเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะกลับมาที่ในส่วนของตัว Program นะเพราะฉะนั้นเห็นว่าตอนนี้นะมัน start controller นะครับสิ่งที่นักศึกษาเห็นเห็นว่า มันก็จะนะมีนะ display ก็คือแสดงผลนะเพราะฉะนั้นสมมุตินะครับ ถ้าอาจารย์ไปทำการกดนะครับ ที่ปุ่ม start นะครับ ที่ฮาร์ดแวร์จริงๆนะครับเดี๋ยวนักศึกษาสังเกตดูตรง lamp ก็คือหลอดตรงนี้นะนะครับตามหลักมันต้องติดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์กด start ดูนะครับ เห็นไหมฮะพออาจารย์กด start ปุ๊บนะครับตอนนี้นะครับ lamp ก็คือหลอดก็คือติดแล้ว นะเพราะฉะนั้นถามว่าที่ฮาร์ดแวร์ตอนนี้ติดไหมตอนนี้ติด นะแต่ถามว่าถ้าเกิดเราอยาก stop ก็คือ ปิดนะครับปิด lamp ก็คือปิดหลอดไฟตรงนี้นะครับทำยังไงนะครับ ปุ่ม start นะครับจะกดอีกนะครับเห็นว่าไม่มีผลแล้วนะครับหลอดติดแล้วติดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากที่จะทำการปิดหลอดก็ต้องไปกดที่ปุ่ม stop นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะกดปุ่ม stop นะครับ เห็นไหมฮะพออาจารย์กดปุ่ม stop ปุ๊บนะครับ lamp ก็คือหลอดนะครับก็คือดับนะครับถ้าอยากจะติดนะครับก็คือกด start หนึ่งครั้งเห็นไหมฮะ on แล้วนะครับถ้าอยากจะดับนะครับก็กด off นะครับคอนเซปต์ก็จะมีประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะ หยุดการทดลองนะเราก็สามารถไปกดนะที่ปุ่ม stop controller นะครับแล้วก็ตกลงนะครับยกเลิกแล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำการ run controller แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะทำการ run controller อีกนะครับ start อีกนะครับก็ไปคลิกที่ปุ่มนะ start controller นะครับแล้วก็คลิกนะครับโอเคนะครับจากนั้นเราก็เราสามารถที่จะ test ที่ฮาร์ดแวร์จริงๆนะครับเราก็จะมาโชว์ที่ตัวซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้อาจารย์ stop นะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นอาจารย์ก็จะกลับมาที่ตัวนะครับ Commission ตัวนี้นะครับเรียบร้อยโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับเราก็จะรู้ถึงนะลักษณะนะการทำงานของตัวตัว Program นะเบื้องต้นนะเวลาที่นักศึกษาจะต้องใช้โอเคนะฮะสมมุตินะอีกอีกแบบนึงนะถ้าเกิดสมมติอาจารย์ดึงสาย นะดึงสาย ยู เอส บี ออก ตอนนี้อาจารย์ดึงออกไปแล้วเนาะมันขึ้นเป็น controller disconnect นะพออาจารย์ดึงออกเสร็จปุ๊บนะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ถ้า อาจารย์จะทดสอบนะตัว Program ตรงนี้ นะแล้วเราจะทำยังไงนะเห็นว่าไม่ไม่ได้ต่อฮาร์ดแวร์ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทดสอบนะมันก็จะทดสอบลักษณะแบบ simulation นะก็คือเป็นลักษณะแบบ simulator นะ แบบ sim นะเราก็ทำการคลิกนะ login นะจากนั้น มันก็จะนะเข้าสู่ก็คือส่วนที่มันเป็น โหมดนะโหมดซิม นะโหมดซิม นะคลิกนะตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อนี่ COM port นะโทษทีนะครับอาจารย์ก็จะมาคลิกตรงส่วนของตัวนะ simulate ตรงนี้นะครับก็คือดูแบบจำลอง simulate นะครับดูนะฮะปุ๊บนะมันก็จะขึ้นมานะครับจากนั้นเรากลับมาที่ตัวในส่วนของตัว Program นะ ladder นะครับเราสามารถ test ได้นะครับตัวอย่างเช่น ถ้าอาจารย์กด เอฟ หนึ่ง นะครับนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอาจารย์ใช้เป็นตัวฟังก์ชันนะครับ ก็คือเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะ on เห็นไหมฮะอันนี้ก็เราจะก็จะเห็นนะถ้าเกิดเราต้องการ off นะครับ เรากดนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ test ได้นะครับ test ได้นะเราสามารถ test นะลักษณะแบบนี้ได้นะอันนี้คือลักษณะแบบเราใช้วิธีการการซิม นะเบื้องต้นนะถ้าเกิดกลับมาต้องการหยุดก็ทำการ stop นะอันนี้คือ เผื่อนะเผื่อกรณีที่เราต้องการที่จะทำการ simulate นะ simulate แต่จริงๆใน lab ของอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเน้น simulate เนาะนะ simulate ก็คือเบื้องต้นนะถ้าเกิดอยากทดลองนะแต่สุดท้ายจริงๆก็คือเราอยากที่จะทำการ test นะโดยการ ทำไมฮะ ทดลองกับฮาร์ดแวร์จริงๆนะ connect นะสมมุติอาจารย์เสียบไปปุ๊บ นะ มันก็จะขึ้นนะ COM port นะขึ้นมานะก็จัดการทดสอบได้เลยโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะก็หวังว่าคงจะเห็นนะถึงวิธีการ test แล้วก็วิธีการ ทดสอบนะด้วยตัว Program ก็คือตัว EcoStruxure นะ Machine Expert นะเป็นตัว Basic นะที่เราใช้ นะเวอร์ชันที่อาจารย์ใช้ก็เป็นเวอร์ชันนะล่าสุดนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวคงได้ทดลองทดสอบนะใน lab นะต่อไปโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็คงจะนะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ